Da.
ดานะคะ แล้วก็น้องเอวาค่ะ
Mom, eat.
Yes วันนี้นะคะ เราก็จะมากินนะคะ Fish and chip นะคะ
Mommy, eat right now.
ดา fish and salad เดี๋ยวให้มีบอกบอกเอเปมอนก่อนนะนะคะ
Mommy.
เดี๋ยวนะคะ
Mm.
ดาจะมากินนะคะปลานะคะปลา fish and salad เอวา fish and chip fish and chip อือฮึนี่นะคะ
Fish.
อันนี้จะเป็นปลานะคะ แล้วก็ดากับลูกก็คนละครึ่งตัว แล้วดาก็กินนะคะ สลัดนะคะ แล้วก็เป็นไก่นะคะ
Mommy, mommy,
<coughs> ไก่ทอดนะคะ
mommy, mommy.
Yes Ava.
No, sit there.
Oh, okay, sit there.
Tell a lie?
No, Ava.
No, sit there.
Oh no, sit there.
Tell a lie?
No, sit there.
Open the mouth.
คำใหญ่ๆเลยนะคะ สลัด
Open the mouth. Open the mouth.
มาพยายามที่สุดผิด
Okay.
เดี๋ยว wait wait ป้ามีด้วย อยู่ here. อืม
Why mommy so higher?
Yeah.
Wait, why mommy push it?
อืมอืมอร่อยนะคะ อร่อย สลัด อาหารคลีนนะคะ อาหารค ลีน
Mommy, I like salad.
อาจจะมีของทอดนะคะ แต่ว่าครบห้าหมู่อืมอืมอร่อย วันนี้วันที่เก้านะคะ ที่ดาออกกำลังกายวันที่เก้า แต่จะไม่ได้นะคะลงถ่ายคลิปตอนออกกำลังกายนะคะ เมื่อวานทั้งวิ่งทั้งเดินนะคะ
Mom, quiet, you are talking as
อืม
pretending a dog.
อือฮึ
We're talking.
อร่อยนะคะ
Wait, I, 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 I.
คือปลาตัวใหญ่เนี่ยเรากินได้สองคนนะคะ ปลาตัวหนึ่งเรา ดาสั่งมาก็คือปลาตัวใหญ่เลย แล้วก็กินคนละครึ่งนะคะ นี่ค่ะคำใหญ่ๆอืม
My, me,
อืม
mommy, two hands
Ava, eat your food, please.
Okay.
Okay.
Mom, like that?
อือฮึ คือเขาพยายามจะสอนให้มัมมี่ทำนู่นทำนี่นะคะ
Mommy, I can't do it.
เราก็เลยบอกว่า
Mom.
ให้นะคะให้น้องเอวานะคะ กินอาหารของเขาไปนะคะ ไม่ต้องมายุ่งกับมัมมี่ นี่นะคะคำใหญ่ๆ
What? Mom, if I go here, you are in.
เอวาไปดูรถที่พัก
Whoa! I forgot the car.
เนี่ย เอวาไปดูรถที่ซาเล้งนะคะซาเล้ง
Mom, Mom,
อืม
Tyson there's no church on my phone.
อืม
It's dangerous and tall.
อืม
It was church. It was all wash.
อืม
It was not wash your hand and it was scared.
What's wrong? <laughs>
อืมโชว์พุงเนาะเนาะโชว์พุง
Why?
ไม่อยากให้น้องเอวาโชว์พุงนะคะ <laughs> มีแต่พุง
Mom? Mom, where's that French fry?
อืม
Why mommy eat French fry?
Why not?
Why did the share?
Mm-hmm.
Mommy, why, mommy?
Mommy have only a few French fries with you. That's all.
Why did they keep it mine?
นี่นะคะ
My evil.
You full now?
No, no, my tummy is good. Mom, I like to fly.
น้องเอวานะบอกว่าหิว เรื่องของเรื่องเราเดินไปซื้อ ของนะคะ
One to the monkey eating a
เดินไปซื้อของแล้ว เราก็ไม่ได้ทำอะไรกินนะคะ แล้วเราก็เลยซื้อมานะ
banana.
ครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะคะ เป็นหกเดือนนะคะ หกเจ็ดเดือนที่ไม่ได้กิน fish and chips ปกติเนี่ยดาจะทำกับข้าวกินเองชอบมากเลยสลัดกับ fish
Oh.
Can't see.
Ow!
What happened?
My hurt brain, I scratched it. Ow! I idea.
ไก่นะคะ ไก่ก็อร่อย
I spider. I
อยากคงไม่กินหรอก
spider. Okay. Mom, it's all petals.
ไม่ได้เออไม่ได้
Mom, you put mommy petals. Mom, mommy, go.
You want some chicken?
No, it's okay.
อืม
Get teeth to come back.
Too hard, yeah?
Yeah, it's the ferry.
อืม
And something, Mom, the one french fry.
ดาไม่ค่อยชอบกินเนื้อนะ ชอบกินเนื้อติดกระดูก ไม่ชอบกินเนื้อไก่ ชอบกินแต่ว่าชอบกินเนื้อไก่ติดกระดูก
Ah, ah,
What happened?
my french fry.
Mm, only little bit.
Mommy,
Mm.
fry. Mommy, not that dirty. It's my fish.
Mm, what happened?
You eat it yourself.
I don't want it.
It stop that mean
Mm.
my
You ทะเลาะกันนะ
boy.
แม่ลูก
I cut the piece.
มันไอ้นี่เกินไป ไม่ค่อยอยากกิน
Mm.
พอละ ของดำหมดแล้วนะ พอแล้ว เนื้อเยอะเกิน ดาไม่ชอบ อร่อยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเอวากินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้า คลิปนี้เราไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอวา say bye bye everyone.
Bye bye.
Bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.